มีการขอแนวทางปู่เนาะเพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยประเด็นนี้เดี๋ยวโดนดราม่านะคะ สวัสดี 17,700 คนดูฝนตกแรงมากทุกคน เป็นตะนอนยีหลีค่ะ สวัสดี 18,000 คนค่ะ ใครรอตัวเน้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งจะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าหนึ่งให้ตัวนี้ไป อย่างเงี้ย มันไม่มีใครตัดมาไว้ให้หน่อยมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ ใบครึ่งอ่ะไอ้ที่มันที่มันเป็นแบบครึ่งใบอ่ะป้าน้ำ เอาให้น้องหน่อย อันเนี้ยคือตัวที่หนูให้ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวหนึ่งจะมีตัวเน้นให้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมีตัวเน้นให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งหาง เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ได้แนวทางไปแล้วหนึ่งสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพจที่หนึ่งไลฟ์อยู่คือเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ ไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยหรือเว็บพนันใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยหรือเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวตัวเน้นอีกแป๊บหนึ่งหนึ่งจะให้นะคะทุกคน ตัวเน้นหนึ่งจะอีกแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้หนึ่งปล่อยไปแล้วนะคะปล่อยไปนานแล้วเนาะปล่อยไปนานแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะหนึ่งปล่อยไปนานแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้ตัวเน้นอีกหนึ่งหางนะคะทุกคนค่ะให้เป็นเพียงแค่แนวทางหากชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านหนึ่งเป็นแค่คนให้แนวทางหนึ่งไม่ตรัสรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไรหากหนึ่งสามารถอย่างรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรจะเอามาบอก6ตัวตรงๆเลยค่ะไม่รู้จริงๆค่ะขอใช้คำว่า โชคช่วย ใช้คำว่าโชคช่วยแล้วกันค่ะ อ่ะสวัสดี 20,000 คนและแล้วก็ถึง 20,000 คนนะคะงวดนี้ใส่เสื้อสีม่วงก็ได้หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้แต่หนึ่งจะเน้นที่สีม่วงหนึ่งจะเน้นที่สีม่วงนะคะเพราะหนึ่งทำเล็บสีม่วงมารอแล้ว หนึ่งเน้นสีม่วงเพราะทำเล็บสีม่วงมารอแล้วค่ะแม่ อ่ะ 20,000 ขา 20,900 คนดู หนึ่ง ต่อจากนี้หนึ่งก็จะไลฟ์สดทุกวัน มาช้ามาเร็วมานิดนึงหน่อยนึงก็จะมา เพื่อไม่ให้ทุกคนลืมหน้าเพราะตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมา 2 เดือนที่ผ่านมา ไลฟ์แบบไม่ถึง10 ครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะกลับมาไลฟ์กันบ่อยขึ้น ทุกคนค่ะ หนึ่งแจ้งตลอดเลยว่า เพจหนึ่ง คือเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ และเพจหนึ่งจะมีคนกดถูกใจเพจมากกว่า1 ล้านคนนั่นคือเพจจริง เพจหนึ่งจะไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยเว็บพนันไม่มีการเข้ากลุ่มฟรี ไม่มีสั่งซื้อสินค้าทางเพจหนึ่งให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าทางไลน์ช่องทางเดียวเท่านั้น ไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า บ่จำเป็นต้องขอโทษ โอ้โหไม่ร้องไห้เลยค่ะจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าขอบคุณนะคะพี่ธนาลี ไม่ใช่ว่าหนูอกหักนะ